สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยมาซ้อมรำ
และคุณครูสุรีพรเผยชัยจากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคาร่ค่ะ
บวงสรวง กรมหลวงประจักษ์เด้อจ้ะ นี่ อยู ทุ่งศรีเมืองค่ะพี่น้อง อันนี้มาซ้อมรำเด้อจ้ะ ช่วงนี้พักค่ะพี่น้องพัก
คุณครู พัฒ
อาอ้อยก็มาเดินชมของ
กัญญาพัฒน์ สิงหัทวัฒน์นะคะ
เดี๋ยวชมไปนำกันเลยจ้ะ
ครูโรงเรียนเทศบาล 11 ค่ะ และคุณครูปาริชาแก้วสุกรจากโรงเรียนประชาสามัคคี
สบายนะคะผ้าสบาย
และครูเก๋จากโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารค่ะ
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่สีกรมนะ
ลำดับต่อไป เราจะซ้อมท่าดิบกันนะคะแม่ท่ากันก่อน
นี่ค่ะพี่น้องชม ถ้าผู้ใดบ่มี ชุดนะคะเวลาเฮามาซ้อมเพิ่นจะมีชุดมาขายค่ะอุปกรณ์ครบชุดเลยค่ะพี่น้อง
เนาะจะได้ทวนทีละท่า ตามทำนองเพลง
ไผรำปีแรกบ่ต้องคิดยาก
อย่างก่อนที่จะซ้อมท่าดิบกันนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ที่อยู่ขวามือของทุกท่านนะครับ วันนี้มาสนับสนุนผู้ซ้อมรำนะครับ ขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรธานีสนับสนุน
มีอุปกรณ์เสริม
น้ำดื่มซ้อมนางรำ 1,000 ขวดครับ บริษัท AP Property จำกัดอภิธาอุดรธานีสนับสนุนน้ำดื่มให้นางรำทุกคนนะครับ
ตัว
3,000 ขวดครับ
นี่นะ
ขอบคุณทีมงาน
พาชม
รักเมืองอุดรครับ
ช่วง พักรำค่ะอาอ้อยก็มาซ้อมค่ะ
สนับสนุนข้าวต้มน้ำผลไม้แกงเส้นน้ำผลไม้ผัดไทยผัดซีอิ๊วครับทีมงานรักเมืองอุดรธานี
เมืองอุดร สัญลักษณ์คือสีส้มนะคะสีดอกจานนะคะ
รักเมืองอุดรนะครับและขอบคุณแมคโครอุดรธานีโลตัสเอ็กตร้าอุดรธานีสนับสนุนน้ำดื่มตลอด 3 วันครับ
สีดอกจานเมืองอุดร อันนี้คือเครื่องประดับค่ะ ผู้ใดมารำปีแรกบ่ต้องย้านมีครบหมดทุกอย่างนะคะ
14-16 นี้ครับ เชิญคุณครูนาฏศิลป์ผู้ฝึกซ้อมต่อเลยครับ
แล้วท่านไหนที่อยากได้ชีทเพลงนะคะเนื้อเพลงครูเก๋เตรียมมาให้
ผ้าถุงเสื้อมีครบหมดเลยค่ะพี่น้อง ใครอยากมารำอยู่ต่างจังหวัดอยากมารำก็
สามารถมาขอได้เลยนะคะ
บ่ต้องคิดยากว่าต้องไปตัดเสื้อผ้านะคะ
เชิญคุณครูแม่ไก่ค่ะ
เพิ่นมีให้ครบหมดค่ะ มีผ้าสบายมีผ้าถุงนะคะ อาอ้อยพามาชม
ไม่พกตังก็รับสแกนนะ ไม่ได้รู้ตัว
ดอกไม้สดไม่มีก็เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะ นี่อุปกรณ์เครื่องประดับมีครบชุดหมดนะคะ ที่ใส่ผมก็มีครบหมดนะคะ บ่ต้องย้านค่ะผู้ใดมาซ้อมรำ
เป็นยืดจ้ะอย่างไงเจ๊ก็ใส่ได้
ช่วงนี้พักซ้อม2รอบแล้วค่ะพี่น้องอาอ้อยซ้อม2รอบแล้ว ก็เลยมาเดินชม พาพี่น้องชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ซ้อมนี่มีสองหม่อง เนี่ยอาจารย์สอนรำนะคะ จะมีซ้อมอยู่เซ็นทรัลแล้วก็อยู่ ทุ่งศรีเมืองค่ะ บางคนก็เก่งแล้วก็บ่ได้มาสอน อาอ้อยนี่ โควิดอาอ้อยก็บ่ได้มารำนำเขาเจ้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าครั้งนี้ครั้งที่3แต่ก็ห่างมา ประมาณ2ปีอะ บรรยากาศมืดจักหน่อยนะคะ เพิ่นมีน้ำให้ สาวลำได้กินน้ำนำเด้อจ้ะ บรรยากาศนะคะ นี่ตรง หม่องของอาอ้อยนะคะ เอาขวดน้ำจ่องไว้ค่ะพี่น้อง นี่หม่องลำอาอ้อยนะคะ สถานที่ จุดที่อาอ้อยซ้อมรำนะคะ พักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวซ้อมอีกหนึ่ง ซ้อมแล้วก็2 ทุ่มค่ะ เพิ่นก็ปล่อยนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวมาซ้อมกับอาอ้อยนะคะ
ขออนุญาตยืนชมนะคะ ตอนนี้สวยทุกคนเลยค่ะ ยิ้มด้วยยิ่งสวยค่ะ ต้องยิ้มด้วย
ปีนี้ก็จะได้ใช้แมท
โอ้น้อยกมือขึ้นใส่เกล้า ใส่เกล้าเท่ากระหม่อมจอมเสียนขอกราบเรียนคุณพระ รัตนังนดวงแก้ว บัดนี้แนวสิบรรยายตั้ง บรรยายตั้งให้คนฟังหูเรื่องเมืองอุดรตั้งแต่เขาสิจาเว้าสู่ฟัง อันว่าครั้งก่อนนั้น ก่อนนั้นอึดอยากของเวียงจันทน์เลยขาฟันกันตายย้อนว่าชิงอาหารนา โอ้น้องผู้ข้าเขาก็เลยถาม ก็เลยถามน้ำของมานักกันใหญ่มากวนไทยพี่น้องเลยมองเศร้าอยู่บ่เศร้า โอเดกล่าวถึงองค์กษัตริย์เจ้า กษัตริย์เจ้า องค์ที่หาของไทยเลยบัญชาลงไปให้ปราภัยลงไว้ โอเด มีพระบัญชา กรมหลวงประจักษ์นั่นละนาไหลน้ำหาหมู่มา เอาไว้ โอเดน131 ปีมาได้ มาได้ที่อุดรมันแกนขอพ้นแทนจากฟ้าอุดรมันเมืองปี